สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็มีอัปเดตไอเทมโค้ดแล้วก็ไอเทมเพชรมาแจกทุกคนเหมือนเดิมนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับน่าจะรู้แล้วนะครับว่ากติกาเราสั้นๆได้ใจความนะครับเนาะไอเทมโค้ดนะครับก็จะขึ้นตรงในคลิปนะครับใครดูคลิปไม่จบหรือว่าใครดูคลิปแล้วว่ารับชมไม่จบคลิปเองนะครับก็ไม่เห็นโค้ดก็อย่ามาร้องนะครับผมว่าไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมเนาะโค้ดอยู่ไอเทมโค้ดเนี่ยอยู่ในคลิปนะครับผมหาเจอนะครับแล้วก็ดูเว้ยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนะใครหาเจอก็ยินดีด้วยนะครับเป็นไอเทมโค้ดกล่องตัวละครบ้างกล่อง skin ปืนบ้างหรือว่าเป็นกล่องลุ้น คาตานะบ้างหรือเป็นกล่องลุ้น ice wall นะครับประมาณนี้เลยประมาณ 4-5 อย่างนี้นะครับถ้าได้อะไรไปก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ1โค้ดใส่ได้1คนนะครับสำหรับไอเทมโค้ดใส่ได้แน่นอนนะครับถ้าใครใส่ทันนะครับเนาะแล้วก็ไอเทมเพชรก็ได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกอคลิปหรือว่ากดข้ามคลิปนั่นเองก็คืออดแน่นอนนะครับเพราะว่าจะพูดว่าให้ทุกคนคอมเมนต์แบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราจะไปอัปเดตอะไรนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำก่อนเลยนะครับสำหรับ เว็บนะครับผมเติมเกม tipme.com นะครับ นะครับบอกเลยว่ามีสิทธิพิเศษมากมายสำหรับทุกคนนะครับ บอกเลยนะครับหลายๆอย่างนะครับเยอะนะครับผมโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนเข้ามานะครับก็คือคลิกเข้ามาก่อนนะครับอันดับแรกนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับ พิมพ์ก่อนเลยนะครับ676 676 990213นะครับเข้ามาปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนเข้าไปโอเคครับเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับในเว็บเนาะก็เข้ามาในดีเราเรียบร้อยนะครับรอบนี้นะครับมีเติมเกมนะครับผ่านบัตรนะครับบัตรเครดิตเรานั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีโบนัสพิเศษนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยตอนแรกจะมีแบบว่า ShopeePay ใช่ไหมครับแล้วก็เซเว่นใช่ไหมครับหรือว่าทางด้าน ธนาคารใช่ไหมครับรอบนี้คือบัตรเครดิตนะครับแล้วก็มีโบนัสด้วยนะครับทุกคนดูนะครับเติมสูงสุด 2,000 บาทหรือว่า 1,000 บาทมีโบนัสเพิ่มด้วยนะครับบอกเลยว่าจะเพิ่มโคตรเยอะนะครับอ่ะวิธีการกรอกหรือว่าวิธีการซื้อนะครับสมมติว่าบอมซื้อ150 บาทเดี๋ยวทุกคนก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อแล้วก็เลขบัตรเครดิตอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่ตรงนี้จุดๆๆแบบชื่อก็จุดๆๆแบบนี้เลขวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเลข PAN หรือว่าอีเมลอะไรต่างๆนานานะครับแบบว่าเป็นของอีเมลเราหรือว่าที่อยู่นี่ก็ตามความจริงนะจังหวัดก็อยู่จังหวัดอะไรก็พิมพ์ไปนะครับประเทศประเทศไทยนี่แหละนะครับก็คลิกไปว่าเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็คลิกชำระเงินนะครับชำระบัตรเครดิตได้แล้วนะครับหลายๆคนแบบว่ารอนะตรงนี้นะครับ ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือว่ายากขึ้นกว่าเดิมทุกคนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวพี่บอมก็จะเติมผ่าน ShopeePay เหมือนเดิม แต่อันนี้คือช่องทางพิเศษหรือว่าโบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ทุกคนแบบว่ามีช่องทางเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หลายๆคนจะถามว่าเฮ้ยแล้วพี่บอมแจกเพชรเราไปบอกเขาตรงไหนอะไรครับ ตรงนี้แน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมพี่บอมก็บอกตรงนี้นะครับ คนที่ได้เพชรนะครับขอบคุณนะครับนี่เห็นไหมเพชรก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยชื่อก็ไม่ได้ชื่อพี่บอมนะครับเพชรก็ไม่ใช่เพชรพี่บอมนะครับเพราะว่าเพชรก็คือเพชรของทุกคนนะครับ ก็โอเคพี่บอมก็เติมให้ตามนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนนะครับก็ตามหน้าจอที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็เติมให้จริงๆนะครับ ถ้าไม่เติมให้ก็จะมาโพสต์ทำไมถูกไหมเพชรพี่บอมก็มีอยู่นะครับเพชรก็ดูตามหน้าจอเลยว่าเพชรมีเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็ดูเอาว่าพี่บอมเติมให้ตัวเองหรือเปล่านะครับก็เติมให้ทุกคนตามรายชื่อนั่นแหละนะครับเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายในร้านค้านะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แบบเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนสกราไอวอลนะครับ แล้วก็ ส่วนลด 90% ผมยังไม่เห็นขึ้นตรงนี้นะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับที่ GM เขาโพสต์นะครับ ผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่าอาจจะเป็นทางด้าน skin อาวุธอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็รอเอาละกันนะครับ ว่ามันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะดูตรงไหนนะครับ ดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคนดูเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเขาโพสต์หน้าเพจนะครับ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นที่เขาโพสต์หน้าเพจไหมเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าเพจกันดีกว่านะครับ ว่ากิจกรรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนนะเป็นเขาโพสต์หน้า Garena เลยนะพี่โอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาโพสต์มาเนี่ยวันที่ผิดหรือเปล่าหรือว่าตรงๆหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเป็นกิจกรรมตัวเนี้ยครับ ทุกคนเนี่ย สุดปังลด 80% นะครับ ตรุษจีนนี้มีแต่เฮงรับปีกระต่ายนะครับ ขอเป็นเจ้าของคู่หู skin สุดเท่อีกมากมายนะครับ วันที่ 19 ถึง 25 ก็วันนี้ก็ 19 นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เขาบอกว่าฮิวพิเศษ Google Play Day นะครับ น่าจะต้องเข้า Google Play หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นทางด้าน Google Play หรือเปล่าครับ น่าจะต้องเป็นแบบว่าส่วนลด Google Play หรือเปล่า อันนี้พี่บอมไม่แน่ใจนะ ทุกคนลองแบบว่าเข้า Google Play ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าแบบยังไม่เห็นนะ ในหน้าเกมเนี่ยเขาบอกว่าเข้าหน้าเกมแต่พี่บอมก็ยังไม่เห็นนะว่าหน้าเกมมันมีตรงไหนนะครับ อาจจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาก็อาจจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ item code อาจจะขึ้นให้แล้วนะครับ ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็แจกเพชรนะครับในคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเงิน ฟรีนะครับเติมเงินฟรีนะครับ ให้ทุกคนเขียนว่าเติมเงินฟรีข้างหน้านะครับ แล้วก็คอมเมนต์ UID แล้วก็ชื่อ Facebook ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไปส่องนะครับ กติกามันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแคปไว้นะครับ แคปไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับกติกานะครับ กิจกรรมสายฟรีนะครับ ยังมีอีกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน login วันที่ 21 นะครับเราจะได้กระเป๋านะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3สวยมากๆเลยนะครับ นะครับแล้วก็ชุดที่วอมใส่อยู่นะครับกำลังจะมาดูเร็วนี้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีภารกิจแต่ละวันไม่ใช่แต่ละวันภารกิจรวมเลยนะครับให้เราเล่นนะครับให้เราสังหาร20 คนหรือว่าอะไรต่างๆนาเล่นโบส CC อะไรต่างๆนี่แหละนะครับเราก็จะได้รับตามนี้เลยนะครับ5คนเล่นครบ2ล้าน4ล้าน6ล้านเราก็จะได้ไอวอลนะครับบัตร2ชั่วโมงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะสายฟรีก็มีนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับหาโทเค็นนะครับแลกรับฟรีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วรับฟรีเยอะเลยนะครับของฟรีเยอะมากนะครับมา ก็จะประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะพาอัปเดตไปดูเซิร์ฟนอกกันบ้างนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับโอเคครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เป็นกิจกรรมนะครับเติมเงินนะครับรับท่าทางนะครับก็ถามว่าดีไหมนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับมีเติมเงินครบ350เพชรนะครับรับท่าทางฟรีนะครับตัวนี้เลยนะครับโคตรเท่เลยนะครับโอ้โห โคตรเท่โอ้ยเราโดนเซวาตัวเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านท่าทางใหม่นะครับนี่ โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดนักควงนะครับเป็นท่าทาง2ท่านะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ2ท่าเลยนะครับกิจกรรมเข้ามาจะประมาณนี้นะครับเนาะของไทยนะครับของไทยไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อันเหลือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับตรงนี้เนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับหลักๆสำหรับเซิร์ฟ สิงคโปร์หรือเปล่านะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ b.com นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ UID นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ UID หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านไทยพาณิชย์ไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับมีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับ68เพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับ นะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม